สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินเฟิร์นนะคะ จะมาพูดถึงข้อดีของคิ้วกันสาดรถยนต์นะคะ ว่ามีข้อดีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับข้อดีของคิ้วกันสาดรถยนต์นะคะหนึ่งเลยแต่งรถให้ดูดีขึ้นค่ะ เพราะว่าบางคนรู้สึกว่าการตกแต่งคิ้วกันสาดรถยนต์นะคะ ช่วยให้รถเราดูสวยดูเท่และสปอร์ตขึ้นนะคะสองค่ะ ป้องกันฝุ่นละอองเข้าในห้องเอ่อภายในรถของเรานะคะ และบางครั้งนะคะ เวลาเราจอดรถตากแดดนะคะทำให้อุณหภูมิสูงใช่ไหมคะ วิธีแก้คือการแง้มกระจกลงเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้อากาศภายในเราได้ระบายออกมาค่ะ แต่การแง้มกระจกทิ้งไว้อาจทำให้ฝุ่นละอองเข้าไปในภายรถ แต่เรามีคิ้วกันสาดคิ้วกันสาดจึงช่วยป้องกันฝุ่นละออง ให้ไม่เข้าไปภายในของรถเราได้ค่ะ และสามนะคะ เวลาฝนตก และเราแง้มกระจกไว้ เรามีคิ้วกันสาดคิ้วกันสาดตัวนี้ละค่ะ ที่จะช่วยไม่ให้ฝนเข้าไปภายในรถของเรานะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับคิ้วกันสาดรถยนต์ เห็นไหมคะว่าคิ้วกันสาดมีข้อดี ให้เราได้เห็นมากมายเลยค่ะ และทางร้านเรานะคะ มีการติดคิ้วกันสาดให้ด้วย ค่ะวันนี้นะคะแอดมินเฟิร์นขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ถ้ามีทริคดีๆอีกเดี๋ยวแอดมินเฟิร์นจะนำมาทำแบบนี้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้ชมนะคะ ไปก่อนค่ะ